สวัสดีท่านสวัสดีขอบใจท่าท้องใส่พิซซ่าเพียงเพิ่งลาวเป็นซีอีโอของบริษัทพล l สโกลาวตอนนี้กําลังเตรียมตัวท่านออกเดินทางไปที่อีสานใต้เนาะไปจังหวัดศรียงสกีดกัน,นพอเขามีคิวงานพาทีง่งานท่องเที่ยวเนาะอีสานใต้ทุกท่านในวันที่เสาร์หกเสาร์เจ็ดก็คือมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะเอออีสานใต,ต้ไปเฮ็ดบุญทุกท่านเฮ็ดบุญตะลวัดตะลวัดตะลวัดพาที้ง,งานเฮ็ดบุญกันเนาะแต่ว่า บรรยากาศจะเป็นจังไดเออท่องเที่ยวจะเป็นจังไงเห็นกันที่ตามส้มในคลิปไปเนาะตอนนี้เขาพเจ้าออกกำลังมูอเวลาตัวน,นี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแต่กายชิบสองหนุ่งเลยทีมงานออกไป,ตไปแต่เสาหมดเลยเนาะเตรียมตัวเรียบร้อยแลาา้วครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศในการเดินทางการท่องเที่ยวติดตามใน Facebook เนถานานุรักษเพจของบริษัทเบอร์พีจีลามีงานมีเงินมีเที่ยวสรุปทุกคนเดรยวคนเดียวแล้วกันติดตามในยูทูบ่องในสัตว์เบอร์พีจีลาวก็แล้วกันเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการเดินทางนะครับ การท่องเทีย่ยวมานันหนีไปเซนเนมียังไงทีมงานไปเซนเนกันที่ตามสมเลมรุนะไปสุสันเนาะมุงนาไปบริเวณเช่นนี้ป<ม>่ะนี่อ่ามุงนาไปพุดหละไปช่องเมก็กช่องเมก็กไปอุบลไปนีนี่เข้าตรงไปชุนิกเกลรนคงต้องไปชุนิกเกลรนก่อนเข้าไปอยู่ก่อนทำผู้จิต,ตร์กับทำผู้แก้มอยูว่วะ กับตัวไปท้าม้วตัวนั้นเป็นตัวหนังสือก็ต่อไปนะเพราะมันมีตัว,ตวนะ ดีงามตอนนี้เขากำลังสือ,ออกจากน,นกาอ,อันนั้นโตรตัเป็นบนะ่เขากีเขายูโตรตัดพอดี12ชังเละนะไปหอดซ่อเจาหอยพอดีเป็นประมาณไรายพอดีประมาณเกือบสิบโมงไรบ่าปมาณสามสิบนาทีส่วนประกอพอีประมาณไปไป,ไปครึ่องอ่ะไปครึ่งเหลือ่อมเที่ยวเที่ยวอ,อ,อยู่หนึ่งชั่โมงโออกแกนไปกวัวเขาพอดีนะพอดีตอนตอนแรกพอดีเขอยู่ที่ว,ดไไวนะัดซากะเพงใหญ่บ่ละยิ่งางมานะันอ่ะมีสจุด จะว่าไผเป็นผู้ดีไะบุรีรเปิมิไปทางซะเขา,าจะเอาทายคนตรงอื่นนี่ตอนต้นออกจากเอคโคเลียมมันก็คือมัน,นก็ไปขึ้รถตู้ของเขาเลยพาเขาไปเมฆโโุ่เจ้าหาคนคนนี้จะว่าจะไปหาตัดสูตรเลยนะก็จะชิโคไปเมฆุ่นะก็นั่งเรซีหนึ่ง,น,งนั่งนี่บ่อหาคนนะ ไปไม่คู่ก่อนเพราะว่ามันไปบริษัมก็ที่เดียวเขาไปไหวเขเหาอเดรถตู้เขาไปไหวก็รถเงี้ยเขาจุดจัดจุดจัดหนอเที่ยวเนี่อุบุนจะเวกนี้เขาไปกันเบิร์ดแล้วก็เที่ยวได้ปวดขาคนนี้เนี่ยบอกก็ได้มก็ยังมีหกทีมเขาหรอกเออเป็นคันิบเ้า อ๋อรถก็ไปก็ได้ด้วยยังนี้เข้าไปเป็นยังตอไปก็ไหวนะทีมเขาขาอนเขามันบริเวณบ้านหาคน,นใหญ่ก่อนมันมีหนึ่งพอคำภูมีสองพอสุนไทยสามอยออดท้ายสี่สมบูรณ์หาวิว เราเปนเฉดถั่วปีนี้พวกถั่วมีเฉดหนุกคือเราเป็นสิเบอรล่เก็บผ้าใบด่านให้ท่านเดนเอาเดินทางไปเทียทททนนทเท่ยวกันทงที่อีสานใต้เล่ากันนะที่เพื่อนน้ำไปเที่ยวต่างๆในวันที่เส้าวก็เสียเงี้ตัวทางทริปนี้เนาะทริปท่องเที่ยวอีสานใต้ของทีมงาน คลาสโกลาของสมาคมปีหนึ่งซองหานะเนบิ่งบรราการทุกท่านตอนหน้าไปห้องเอ็นสีใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอันนี้คือเป็นสังคมวัสตร์ทามบาขาังแหลกเพระมันกับบัตรขังแหล่ของเขาดับมันเป็นข,งขังนะป้อมวัสด์ประธานซัพที่ที่ทเ,เขาจะเริ่มเคลื่อนได้ทากลางที่แบบอุปสรรคปัญหาในในโลกออนไลน์ในธุรกิจครืขา,ขายมันหลายแต่เขาก็ยังขับเคลือ่อนองค์กรของเขาในรูแปแบบของเขาอย่างชัดเจนนะเนาะ เก็บผ้าบริการไปนํป้ายเดี๋ยวเขาสู้ดานชเมกันนะท่านตึงเข้มาหอดที่ด่านต่อเหมากะกัน กันส่อหมอชองมิกกำลังม่เงยเอยสารกานอะกันต่ม้อชองมิกเรียะนม,มหอดนันต่อม้อกันเป็นทีเรียบร้อยครับเดินทางขามต่อมอเล่า ไปสู่ต่อหม้อประเทศไทยสันบันดีเวลาหนึ่งมุ่งสวิตาที่สัน,นจดุจดๆก็แล้วกัน กันห oh. ึ like and and ่งต oh ัวดิฉัอันนี้มันมีนะดูเลยนี่นี่ก็ตกแสมป์ส์ปัจจุบันวะก็อย่งนี้มันเปยืนไปอันหาตัวนั้นก่อนตานี้ระบาดมีแต่ไปเซ็นรถหลวงตัวขอดึงคนเซ็นบนตัวเซ็นรถคนรถแล้วขอบคนแล้วนะครเจ้าของรถ ใกล้เจ้าอยู่ะกำลังขามด้านขนาดชุดอยากชุดพวกขนมค่ะแก้วได้เลยค่ะชุดไทย นี่เบื้องเบื้องข้างแเลย่างเดียวไงลูกไข่ชุบของอะไระตัวลูกปุ้ยมันพันปฝั่งเสาหัวมันอยู่ มแล้วล่ะจ่ไม่วาดโอยูอขับดานมาแล้วท่านเด้มอมงตงปะนี่หมดแล้วอุบลราชธาน,นีไปดานแรกกัไปสุนิเกลงก่อนนะท่านมาอันนี้ค่อยเต็มเกินได้เลยได้กลับมาจาาร้ะเออกลับมาแล้วก็เฝ้าใช่ไหมเซน,นซื้อตัวนี้ไป ซื้อเราใส่หอด้องรูปบนในตัวนี้ขี่มายังเป่าทางสุดไปซุนีกเกรนนะไปกินเขาเดนนาี๋ยวคุเราเขาเคียงแม่นตัวรู้ว่าจะไหไปมุงนเลยแล้รหรันไเขากินหน้ามึงเลยจะเฝ้าไปซุนีเกรนออกจากออกจากซุนีกเรนนนนกรนเขาก็จะจัดไปซีริกีโตไปบรพักเสนเอตัวบาก่อนนะครัประมาณหาโมงเขาไปหัอาหารเรา าทีพัทยาหน่อยเนอะมาบึงอาหารไหว้หาทีงานต่อไปว่าสาวาพมากินเขากินหนามยังต่างโอ้ตอนนี้มันเขาเงินเพี้นี่ยังยังเถื่อเสียอกแล้วใจเย็นเด้อเอาใจเย็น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 ใจเเย็นในจเยงใจเย็นใจเย็นใจเย็นเยังไม่นนใจยยยยนใจยันเน มถอดพมมีสิ้นเดถเดวีมีสลเดออางอ้อมานตัมนส่านีบอ่้าเบิงกินแถวเขมทางนะกระม็น้าฟ้าบี้โอ้เธอม่ผลิ้นไรนนี้รกเนี๋ยมาบกจัดพาเขามาลนโอ้ีๆเอาหานอันตัวนี้เลยนี่ฮุันนี้นี่ลงมันมมีบน เ,เ,เดือดข้าวไหนมั้ด๋เขาก็เข้าไปเข<อ>้ากันแล้วนะหักฟูงเรื่องดอกโอ้จังสี่หนาอกบุกวใคร Pascal จะลงน้ำดอกบุตอที่ห้าดอกมันจอนีนห่าเออซีเมนตน,น,นี่อนนี้นี่มาลงมาเบื้องก่อน กินแบบธรรมดูหลาไงโอ้โสิกินอีสังกุงมังกรเนาะไม่เงินนี่ยปกติกันเนี่ยนะเนะกุ้งมังกรโกงยังต่างๆ่างินอ่าถ้าเนาะตอนนี้เขามาเบิ้งสถานที่พาทิ้งไม้มาเที่ยวโอ้หลายหลานเนาะครับน้องม่เห็นด่าอเอาใช่หลานได้ดีกว่าเขามานี่อันจะต้องนี่บ่ใช่ค่ะไิอีกกำลังเดืออ๋อมีโอ้มีเซไลเดอร์นะมียังเขื่อเขือเหลืยงอย่างนี่ สไลเดอร์ใหญ่สไลเดอร์ใหญ่เนาะตัวนี้เอาไปเบิร์นกันจะเล่นสไลเดอร์สิมันต้องเสียงเงินถ้าถ้าเขาดินต้องสื่อบัตรสื่อ,อยังบอกก็จะเดินฟรีกต่ส่วน,นส่วนมางจะเดินได้ส่วนเทศกาลก็เสียเงินกันโอ้แสดงว่าส่วนจะเสียฟรีไม่นมันเป็นของมันเป็นของร้านตัวเองมาร้านของทั่วยังไม่มาส่งค่ะก็เลยมีแต่อันเล็กของว,ว่ายน้ำค่ะแสดงว่าถ้าถ้าเขาจัดทั่วมากินอยู่นี้แต่นเนพันมีคิดเป็นหัว,วบ่บ่จ้ะเขามาซื้อกินเลยหลากแพร่ไปเลย อ๋อแสดงว่าข้ามากินเข่าอยู่ในขาหลินได้เนาะวอมไม้เม็นบ่ครับเออโอเคแต่ก็มีว่ามีอันอะไรบอกเบจสกี้ใช่ปะมีหลินบ่ะแล้วเขาเขาคิดเท่าไหร่เกสกี้าเป็นข้องหลังนู้นข้าวลดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่ครับมุงละสามร้อยหนึ่งชั่วโมงสามร้อยนั่งได้กี่คนสองคนถ้าเป็นโซฟาจะนั่งได้สี่คนถ้าเป็นผั้าจะนั่งได้ห้าคนอ๋อเบจสกีบป่ <C cess> <klore> เป็นพอบานนั่บดดิแม่นถ์ะอันเดียวกันเหรอเนาะจ้ะแสดงว่าสามรอยต่อคนรวมค่ะรวมเั้าหมดเขาคิดเป็นชั่วโมงค่ะชั่วโมงละสามร้อยค่ะโอ้ต่อต่อหนึงหล่อไปหนึ่งชั่วโมงจ้ะโอเคเดี๋ยวเสื้อผ้าเขามาโอเคค่ะอ่าครับผมขอบคุณครับอ้หูเชื้อหูขโมยนะครับเี้ยเสื้อผ้าทีมงานมะลินเนี่ท่านเนอะอันนี้คือบรรยากาศเนาะเพ่ต่างๆอยู่ที่ทุกที่ทุกที่เคลื่อน ที่นาเคลื่อนเนะาเนะถนนหนาเคลื่อนนี่แหละพัทยาหน่อยอ่ามืออื่นเนาะถ้าว่ามีเวลามากอ่ะมาแวะอ,อยู่นี่นะมันก็ต้องมาถ่ายรูปอะไรอยังต่างๆเนาะแต่ว่ารอบหนาะเขาจัดมาโดยเฉพาะตรงนี้ก็ได้เนาะมากินมะลิน,น้ำโดยเฉพาะตอนนี้กําลังพามาเบิ่งอยู่แต่เนาะมาเบิง่งจะทันทีไว grab ทุกทุกขั้นนี่แหละเนาะ,นะแบบกำลังถามเรื่องข้อมูลลิน,น้ำข้อมูลเหลืองอะไย่งต่างๆพร้อมเนาะ เสื้อผ้าไว้ลุ่นผ้ายังต่างมาหลินมาเบิงมูมากินอาหารอยู่ตรงนี้เทาก็มาเบิงอาหารให้เขามาเบิงอาหารไหวเนี่ยทานบเบงบรรยากาศ ก็ไม่มีลายเพะแบบนี้เนาะมีลายเพะลายยังได้ไหมเอามาเบ่งบรรยากาศข้างใน,นเอาจะพากันมาเบ่งอือเป็นบนน่งแบบนี้เนาะ ชงเป็นจานแล้วตุนึงมัปแล้วก็ที่อันีเ่ขามาสรุปว่าคุวหนึ่งกิ่ดถึงสดไอ้เนีแต่ว่าเขา้องา้เแต่ไม่ก็ว่าเขางบเข้าเนี่เหมือนเดิมนี่เขาจบต้องกาคนนีตนไามนยาเข้เออตี้ไม่ว่าเขาเห็ดระบบเนี่เหมือนเดิมหรือว่าเขาโมนัดีแหละแต่ว่าเขาผ้ามาสี่เถอบ่ผ้ามาริเนารินหนามสินะแต่ว่ามันม่คนเถ่าได้มอสมบอกินดซ เอา nhau ไปบ ư ờ n ข้างไหนก็ได้ครับขึ้นไปก่อนดิอ้าวปะมามากินมะปูษากินสิเนาะมะปูษากินแบบนี้เนาะว่าเขาเขาอะไรอยู่นั่นกิจกรรมมันเดิมเขาเห็ดนี่แหละ เด็กนนนหน่อยเด็กตัวนี้อ่าเป็นแบบเล็กหน่อยเ,อเรียโอ้แสดงว่ามันหลินน้ำแล้วก็ผู้งสาธารณสุขเหรอสิเนาะดีกว่าไม่เหลินสิเนาะอ่ามีขายเสื้อผ้าอีกทางไหน,นเป็นแบบตลาดอัตโนมัติน,น่ยเนาะ <c oughs> ยังไปเบิ่งมาชุดกันก็นได้ปะ เอมีเสือซู่ซีบก็มีเออเอาอดโอ้เพิ่นมาน้มข้าวพอดีมิโอ้เพิ่นว่าคือคิดว่าเพิ่นไปต่างหากเพือเอาผู้ผู้ถ่ายได้ไปเบิ่งก่อนโอ้เป็นหลอกเป็นหลอกแบบนี้แสดงว่าข้ามาเสาหลอกดีล่ะครับเสาหลอกกินเข่าได้หนิปรดระวังมิดฉาซีบเนี่ยยาว่างกระเป๋าไหววะนะ นี่ะเราไปเบิเ่งแพร่อ้อยทิพย์ครับตอนนี้แพระะะ่อ้อยทิพย์นี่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 ทันเฮาเฮาเมลินตัวนี้เห็นป่ะอันนี้เมลิ emat. นส้มุกเดือดสามร้อยทันเนาะสมุกเดือดสามร้อยใครอยากดินอยากยังกระดาเลยนี่เห็นป่ะเออมีบอลดินแบบนี้ทันเนาะนี่อยุบบอเนี่ยมีแพร่หลายได้เนี่ยเข้ามาเบิ่งมาทายหูทายยังต่างแพ่เกินว่าพัทยาหน่อย แไม่บอลดินไร้บอลเลยไม,ลลนนม่ลินนี่ฟันงนี่บนลินน้ำบนินนั่งต่างๆเป็นแพ่ีย่ลงไปพยายามินน้ำกันลากบดินน้ำกันอืมเป็นแบบนี้แต่เนาะอะมาแต่ว่ามันก็ต้องหาจัดไปไร้บอลเนาะแม่ว่ามื่อกี้เขาอยู่นี่แต่เวลาเขาไปจัดไปจัดไปไร้บอลไปเส้นสนี้แถวนี้แถวนี้บอนเขาเที่ยวมันไปเส้นนี้เขาต้องไปถามเขาก่อนด้วยว่า เขามีจุดท่องเที่ยวอีช่างเนยน,นี่มันเขาเขาหลากเพ่ไปดิบแบบนี้กินแบบนี้ก็ได้กากับ,กบอืมสักระบอเอายังกิน กินเบา,เบาๆเป็นแบบไปต่อ<ๆ>อ่าสถานะตอนนี้เขาจะพ้อผ้าดูทันมะบึงเขาขี่บารรณาโบรถดูทันเนี่ยเขาขี่ตัวน,นี้รอบนาเสื้อผ้าดูทันมาขี่กันนี่ทันรอบนาเสื้ามาขี่กันแบบนี้เด้อนี่ ตอนนี้เห็นป่ะเขาจะมีขี่บรรดาบทหลากไปแต่ละจุดแต่ละบอลต่ละจุดแต่ละบอลสถานเนาะอยู่ที่อยู่ที่พัทยาเนาะเอตานาะเตรียมโต๊ะทุกท่านเนาะทริปหนาตอนนี้เขาจะพากันไปเที่ยวมีผาแต้มเนาะไปเที่ยวผาแต้มไปเที่ยวน้ำตกไปเทียเ่ยวอย่างอีกได้หลายบอลเท่ากับคิดใบหายหทุกท่านนั่นแหละแล้วก็นี่แหลขะขอบคเจ้ากันล้วมาเบิง้งอาหารมาเบิง่งอาหารต่างๆมาเบิ่งบ่อนเที่ยว มื่อนี้จะเป็นเดี๋ยววัจัดเป็นมือที่สองเนาะในการท่องเที่ยวครนเหาพามาดินนามาดินบาาันดาปุตยุนี่ทุกท่านตอนนี้กําลังวางแผนงานให้ทุกท่านอยู่นี่นท่นเนาะเที่ยวแบบง,ง่ายๆสบายๆส,ยสไตล์บ้านเฮานี่แหละอืมน,น,น,อนี่เราท่นานเนาะเนี่ยเขามีขี่เหงื่อเที่ยงต่างเนาะอันนี้คือบรรยากาศที่จะพาทุกท่านมาในรอบต่อไปท่านเนาะ <rium> <Dante> แต่ว่ารอบนานี่เขาก็จะไปนำทรัพย์รีสอร์ทกันก่อนไปเที่ยวเมืองอุบลแต่ว่าน uhm. ี <umba> ่ท่านเบิ้งเขาแล้วกันเนี่อยหน่อ้าวโถสิงเป็นสิงเลยสิงเป็นสิงทุกท่านเตรียมตัวท่านเนาะเขาก็จะเตรียมตัวผ้าทุกท่านมาหลินมามวนกันเนี่อยท่านเนาะเขาใชพาทุกท่านมาหลินกันทริปต่อไปท่านจะพาทุกท่านมาขี่ บานานาบดอยู่ที่พัทายาหน่อยต้องกินอาหารเซ่บเนาะแต่ว่าเขาสีเนียนเที่ยวรอบนี้ชิเที่ยวอ่าชิเที่ยวอีสานใต่เซนเคยแต่ว่าเขาจะพาไปอำเภอโค้งเจียมเนาะเขาจะพาไปอำเภอโค้งเจียมไปลินเนาะบอลทีมีซือเสียงก็คือผาแตมแล้วก็มีอีกหลายๆบอลเนาะเขาจะจะเอาหูไปทันเบิงเดอ ไอ้มือธมิตรเกิดจะไปเที่ยวประมาณอยู่3มจุดสจุดเนาะกินอาหารจุใจอยู่ที่ไปเบิ่งแม่น้ำสองสีเนาะมือธมิตรจะเบิ่งแม่น้ำสองสีเออแม่น้ำสองสีก็นี่เขาเรียกใบหน้ำสองสีมั้งต่อเออเพลงแม่น,น,น่ำสองอสองีต่า,างๆจะพากันไปเบิ่งตัวนะั้นอันนั้นคือมือธมิตรจะถัดมือที่สองกะ พาไปเที่ยวอีกเนาะจากสองจุดรากาตอนเสาตอนเที่ยงเท่ากับเสภาทุกท่านนี่มาเนี่ยมากินเขาอยู่นี่รากาอาราจิร์นาบดุรัอยากรินธุกัตานมีแบบนี้เลยเนาะอยากรินในสิเลยข้าวฟากันดินแบบนี้นี่มีเงินมีบนาบดอ่าสพันมีลากแบบนี้ให้ธุกัตา์นี่แบบนี้เลยวนกันวนเนาะแล้วก็มากินอาหารอยู่นี่มาฟังเพลงมากินอาหารโอ้คากไร้ทันเนาะอันนี้คือบรรยากาศเนาเสาร์กันเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกให้กับทุกท่านพร้อม นรอนวางแผนกันใบเดืนเะด้อวางแผนกันใบนี่แหละทุกท่านเตรียมตัวกัน,กนแล้วกันทีมงานพลัสโกลาามีงานมีเงินมีเทียวมีรางวัลพิเศษสรุปจบครบในระบบเดียวทุกท่านซ้เไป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 ขอบไปทิมตูซีทิมตูซีเฮาอ่า ฮะเ Tesco ฮะฮอได้ดินี่แหละฮอนี่แหละจังหวัดนีแ่แหละซีสกเกตฮอแหละเที่ยวตอนนี้แหละกินแล้วนะครับเราลืลนนลมเที่ยวแต่ละจุดเลยเถอกแล้วอ่าไปไป รับประทานทารหลังจากรับประทานอาหารแล้วก็เริ่มเดินทางไปเที่ยวนอนแต่ละจุดทุกท่านออายู่ตรงไหนีข้าวคาจีข้าวจะก่อนเลยข้าวจะก่อนอื่นาจิคาจิคาจิตาหมูนั่นแหละตาหมูนั่นแหละ ดีเตรียมหามเสือสีหมวงเขาเลยพาสโคลาวพาสโคลาวจัดไปอ่าบริหารมีแต่เสือสีหมวงทุกท่านยึดนั่นโลตัสเลยเอาเลยเอาเลยให้มันอิ่มเลยลดหอบมีงอะไรมีแห้งอะไรกินอิ่มไม่หรือน่า